มาแล้วมาแล้วการ์ตูนล้อการเมืองเข้ามากันแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะหม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นนะเจ้าค่ะ เอาละไปหยิกแกมหยอกกันที่ฉบับแรกกันเลยดีกว่ากับเสียไทยรัฐวันนี้เสนอเรื่อง ขอมอบจากใจคนไทยที่ไปเลือกตั้ง ดูสิดู
อ้าวนี่ฮะพวงหรีดจาก20 ล้านเสียงมาร่วมไว้อาลัยให้กับตลกสุกเอาเผากินนะฮะ
ปีดปีดปีดขอบคุณตลกสุกเอาเผากินที่ช่วยพวกลุงกำนันและกปปส.พวกเราทำคนเจ็บคนตายจากการขัดขวางการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์57เอาพวกเราเลวลายแค่ไหนก็ต้องสู้ต่อไปอย่าได้ถอย
ว้าวว้าวว้าวความยุติธรรมตายแล้วเนี่ยฮะ
จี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 ผู้ร่วมก่อกรรมนี่นาขอรับพวกท่านจีจี ไม่น่านับถือซะและโอ้โอ้โอ้ มันก็ไม่น่านับถือแล้วล่ะเจ้าค่ะเอ้ยถ้าเป็นเยี่ยงนี้ไม่เห็นหัว20 ล้านเสียงเอาเสียเลย <laughs> ไว้อะไรกับความยุติธรรมเลยดีกว่านะเจ้าค่ะ เอาต่อไปติดตามกันที่ Daily News กับการ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าค่ะ โลกหมุนติ้วติ้วติ้ว เลือกตั้ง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 
ตึงตึงตึงเลือกตั้งโมฆะนะจ๊ะตึงตึงตึง โอ้ยดูดิประเทศอื่นเขาไปไหนตอนไหนกันแล้วดูประเทศนี้ดิช่างกล้าเนาะเอากะลาครอบตัวเองอีกเอ้ยตลกดีจริงๆเลย
ฮูอันนี้หม่อมป้าไม่ขอออกความเห็นนะเจ้าค่ะเพราะหม่อมป้าอายชาวโลกเขาจริงๆเลยล่ะเจ้าค่ะเอ้ย <laughs> มะนาวต่างดุดก็แอบมองพวกเราอยู่เหมือนกันอะมนุษย์ต่างดาวนั่นเองเอาละวันนี้หยิกแกมหยอกกันพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะเจ้าค่ะตอนนี้หม่อมป้าได้เวลาต้องเจลลีอไปและลาและสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ